ชื่อทันตแพทย์หญิงชนนิกานต์แก้วมณีค่ะ เป็น MSI รุ่นที่ 2 ทราบ ว่าเปิดสอนได้ยังไงล่ะคะ ต้องบอกว่าเป็นพรหมลิขิตจริงๆค่ะนะตอนนั้นเป็นตัวเองนะคะ เป็นคนไข้จัดฟันของที่ Modern Smile แล้วก็เป็นคนไข้ของอาจารย์วิสิตนะคะ คือจริงๆทราบโครงการนี้มาตั้งแต่รุ่นที่ 1 แต่ตอนนั้นเนี่ยยังเตรียมความพร้อมทั้งเวลาทั้งการเงิน คือตอนนั้นยังรับราชการอยู่ด้วยนะคะ ก็ยังไม่สะดวก เราก็ตั้งใจไว้เลยว่าเมื่อเปิดรุ่น 2 เนี่ยสมัครแน่นอน หลังจากที่ได้มาเรียนนะคะ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับสถาบันไหนเลยค่ะ คือมั่นใจมากนะคะ มั่นใจในชื่อเสียง มั่นใจในฝีมือของอาจารย์ผู้สอนมากๆ แล้วก็ศึกษาในหลักสูตรแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามันมีครบ มีพร้อมหมดทุกอย่างนะคะ ทั้ง ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ นะคะ ทั้งต้องมีแลบ แล้วก็ทำคนไข้จริง รวมถึงยังได้ดูเคสของอาจารย์อีกนะคะ มันก็ช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและความมั่นใจให้เราลงไปปฏิบัติงานจริงได้มากเลย หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ เราได้ไปทำคนไข้จริงเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ เรามีความมั่นใจมาก่อนจากการที่เราทำงานในเคสตอนที่เรียน แล้วก็พอมาเจอคนไข้จริงมันก็ลดความประหม่าลงไปได้มาก ทีนี้พอเจอ ปัญหาระหว่างการทำงาน เราก็ยังสามารถกลับมาถามอาจารย์ ตอนที่เรามาดูเคสของอาจารย์ได้อีก ซึ่ง คือคิดว่าณตอนนี้ถ้าจะให้ แนะนำเพื่อนหรือว่าใครสักคนเพื่อที่จะเรียนต่อจัดฟันเนี่ยก็คงจะต้องแนะนำสถาบัน MSI เป็นที่แรกเลยค่ะ